สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว หลังจากใช้งานจริง Realme ห้า Pro แบบสรุปคลิปเดียวนะครับผม ซึ่งจริงๆควรจะทำคลิปเดียวตั้งแต่แรกหรือเปล่านะ ผมว่าเดี๋ยวคลิปรีวิวมือถือต่อๆไปน่าจะเป็นแบบไปใช้ก่อนแล้วก็มาพูดสรุปคลิปหรือสองคลิปแบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับ เอาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นได้เครื่องมานะครับ ผมต้องลงโปรแกรมแล้วก็ลงแอป ลงเกมมาเพื่อทดสอบเนาะ ผมก็ต้องต่อ Wi-Fi Wi-Fi ห้า กิกของเขาเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ peak ๆเนี่ยดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบสอง เมกต่อวินาทีเลยนะ อาร์ โอ วี เนี่ยผมใช้เวลาแค่ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็โหลดเสร็จละ เป็น พับจี เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด นาที แปด นาทีก็โหลดเสร็จแล้วนะ คือ Wi-Fi เขาเร็วมาก เขาให้มา สอง อันเลยนะ สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มันเร็วมากอันเนี้ยชอบ หัว Type C อันเนี้ยที่เราเสียบชาร์จอ่ะมันรู้สึกว่าง่ายนะ มันไม่ต้องแบบพลิกไปพลิกมา ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังง่ายๆด้วยนะ แบบเนี้ยมันจะพังยาก ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใช้ได้ถึง สิบ ชั่วโมงเลยนะ ทนมากๆนะครับ แล้วก็ชาร์จด้วย VOOC Flash Charge นะครับ เขาให้หัวชาร์จเร็วมาเลยนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อแยก สามสิบ นาทีก็แบตเข้าไปนะครับ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ค่อนข้างเร็วนะครับ กล้องเนี่ยมันมีกันสั่น แต่ว่าเพื่อนๆถ้าเอาไปถ่ายแนะนำให้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับ กันสั่นถึงจะทำงานได้ดีนะ ถ้าเป็นกล้องหน้ามันจะเบลอหลังให้เลยอัตโนมัตินะครับ แล้วหลังจากได้ไฟล์มาแล้วเนี่ย ตอนเอาไปตัดต่อเนี่ย Export ออกมาในคุณภาพสูงเท่านั้นนะ ถ้า Export มาในคุณภาพต่ำมันก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ นั่นขึ้นอยู่กับแอปที่เราไปตัดต่อด้วยนะ ในเรื่องของการถ่ายรูป Portrait ที่มันหลังมันละลายนะครับ ผมลองไปถ่ายน้องแมวก็ปรากฏว่าตัดขอบได้ดีแล้วมันค่อยๆไล่ความเบลอ เหมือนว่าเซนเซอร์ที่เขาให้มาที่เป็น depth sensor เนี่ยทำงานค่อนข้างดีนะครับ ผมว่าใครที่เป็นสายถ่ายรูปก็น่าจะชอบเรื่องของเลนส์ macro นะจะไปทำคอนเทนต์แยกนะผมก็มีเพื่อนที่เขาแบบเป็นเซียนพระเพื่อนที่เขาเล่นหุ่นกันดั้มนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปถ่าย vlog แล้วก็ถ่ายแบบภาพ macro มาให้ดูกันด้วยนะ เพราะมันใกล้ได้ถึง สี่ เซนเลยนะ แบบเราเอาจอแบบนี้ได้เลยนะครับ การถ่ายกลางคืนนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะได้สีสดแล้วเก็บ detail เนี่ย แนะนำให้เปิดโหมดถ่ายภาพกลางคืนทุกครั้งด้วยนะครับ สามารถถ่ายได้ทั้งมุมปกติแล้วก็มุมกว้างได้ด้วยนะ แต่ว่าเราต้องกดเข้าไปในโหมดกลางคืนแล้วค่อยไปคลิกให้มันเป็นมุมกว้างนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่เอาไปใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ KineMaster หรือว่า KineMaster นะครับ ก็คือวิดีโอซ้อนวิดีโอซ้อนวิดีโออ่ะได้เยอะเลยนะ ใครที่ตัดต่อในมือถือเนี่ยก็สบายๆเลยนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ก็แรงนะครับ แล้วก็แรมมีถึง แปด กิกด้วยกันนะ อ๋อ เรื่องของแรมนะครับ มันมีอยู่ สอง รุ่นนะ ROM เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนกัน แต่ว่าแรมเนี่ยจะมีรุ่น สี่ กิกะไบต์กับรุ่น แปด กิกะไบต์ ราคาจะต่างกันนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แนะนำนะครับว่าเอาตัว แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดีกว่า เพราะว่า แรมแปดกับแรมสี่นี่คือมันต่างกันเท่านึงเลยนะ เรื่องของเกมนะครับ มีเกม boost ด้วยนะ ถ้าเป็น อาร์ โอ วี เนี่ย จริงๆเปิดเปิดสุดได้นะ แต่ผมแนะนำว่าเอาเปิดกลางดีกว่านะครับ frame rate มันจะนิ่งกว่านะครับผม ถ้าเอาไปลงแข่งผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเล่นเอง แล้วก็เป็นนัก cast เกมอย่างเงี้ยอัดหน้าจอ แล้วก็เอาไปตัดต่อแล้วก็ลงใน YouTube เนี่ยได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะอุ่นๆร้อนๆนะครับ มันจะได้สักประมาณตาถึงสองตา ก็น่าจะพอนะครับ ก็นี่เป็นรีวิวความรู้สึกที่หลังจากได้ใช้จริงๆนะครับ เนาะก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ผมว่าน่าจะเปลี่ยนการรีวิวเป็นไปใช้ก่อน แล้วก็อัดสรุปเป็นคลิปเดียวแบบนี้ดีกว่าเนาะ จะได้แบบทำคอนเทนต์อื่นๆบ้างนะครับสำหรับช่องเราเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรติชมก็ บอกกันได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ